ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณจังหวะดีๆนะแล้วคุณมาวันที่มีเมฆเยอะๆนะครับ คือถ่ายภาพสวยมากตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพที่ผมมาครั้งที่แล้วมาเขาจะมานั่งปิกนิกกัน เขาก็จะมีรถลากมาด้วยผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาเปิดหรือเปล่านะแต่ว่ากติกาคือว่าครับตอนนี้นะฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือ
กองเชียร์
กองเชียร์น้ำพุมาแล้วนะไง หลายๆคนนะครับพอช้อปปิ้งกันที่ Go to Mall เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะผมแนะนำว่าเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะฮะสักประมาณสัก5 โมงเย็น5 โมงครึ่ง6 โมงอ่ะเต็มที่นะฮะแนะนำว่าให้ไปต่อกันที่สะพานบันโพนะฮะวิธีการไปก็คือมาที่ประตู G4 นะครับจากตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาเดินไปประมาณ15 นาทีหลายๆคนบอกโอ้โหต้อง15 นาทีมันเดินเพลินๆฮะไม่ได้เหนื่อยไม่ลำบากมากแล้วก็พอคุณไปถึงปุ๊บคุณจะมีความสุขเพราะว่าตรงบริเวณสะพานบันโพเนี่ยนะครับ เวลา1 ทุ่มเนี่ยเขาจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะฮะเป็นการโชว์น้ำพุแล้วก็บรรยากาศดีคุณนั่งรถไฟนะครับมาที่ Express Bus Terminal Station นะครับจะมาสายสีส้มสีเขียวหรือสีน้ำตาลก็ได้นะฮะสีทองเนี่ยแหละนะฮะเสร็จแล้วนะครับก็คุณก็เดินช้อปปิ้ง มาทางด้านนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะจนมาถึงตรงนี้ครับนี่ you are here G4 ตรงนี้คือ ประตูที่คุณจะเดินทางไปที่บันโพบีชได้นะครับสะพานบันโพนะโอเคไปเราไปกันเลยดีกว่าไปฮะไปบันโพครับ แน่บันโพเขาโก้จริงๆได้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 
คิดแล้วมันต้องเล่น
ไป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  ตอนนี้นะฮะผมขึ้นมาจากทางออกแล้วนะครับก็ใช้เวลาจากตรงนี้เดินไป15 นาทีไม่เกิน10 นาทีนะตามมาเลยครับ มาแล้วนะครับจะเจอทางขึ้นสะพานนะฮะเขาก็มีเขียนอยู่ว่าบันโพเนี่ย250 เมตรนะครับก็เดินไปตามเนี่ยฮะตามสะพานเลย นะครับไปตามทาง คุณผู้ชมครับพอเริ่มเดินขึ้นสะพานมานิดนึงนะครับคุณจะเจอทางม้าลายตรงนี้นะคุณต้องเดินข้ามไปนะครับเพื่อเดินลอดอุโมงค์ไปนะฮะถึงจะไปยังเป้าหมายที่เราตั้งใจจะมากันนะครับถ้าเดินเลยไปนี่ผมไม่รู้มันจะเลยไปไหนนะฮะย้ำว่าข้ามสะพานลอยเอ้ยข้ามทางม้าลายตรงนี้นะครับ
You make me move. You got it all inside of you.
จากตรงนี้นะครับเดินลอดอุโมงค์ไปเลยนะฮะไม่ต้องตกใจ ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณจังหวะดีๆนะแล้วคุณมาวันที่มีเมฆเยอะๆนะครับ คือถ่ายภาพสวยมากตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพที่ผมมาครั้งที่แล้วนะฮะผมถ่ายเอาไว้พอดีนะครับเดี๋ยวดูภาพครับ โดยมากเขาจะมานั่งปิกนิกกันเขาก็จะมีรถลากมาด้วย เอาอุปกรณ์กันมามีของกินมีหนังสือ มีกีตาร์มีอะไรแล้วแต่ว่าจะมาทำกิจกรรมกันนะฮะเพราะว่าเอาจริงก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะที่นี่ด้วยแล้วคนนิยมที่จะมากันนะครับในช่วงเย็นๆนะวันนี้พระอาทิตย์ตกประมาณ 1:46 น.นะครับ อาจจะรีบมาจับจองกันก่อนเพราะว่าจะได้นั่งริมแม่น้ำนะครับตอนนี้เราเดินมาใกล้ถึงแล้วนะครับอยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับตรงนี้นี่คือริมแม่น้ำฮันแล้วนะที่คนเข้ามานั่งชมน้ำพุกันนะฮะตอนประมาณช่วง1 ทุ่มนะฮะเขาจะมีน้ำพุอยู่ด้านนี้ ที่นี่นะครับเขาจะมีเลนไว้ให้ปั่นจักรยานด้วยนะครับ ก็เอาจริงก็คือผมว่าเป็นลานที่ให้ออกกำลังกายเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ วันนี้มีเจ็ตสกีมาเล่นด้วยนะครับผมมาวันที่แล้วไม่มีนะมาเป็นกลุ่มเลย
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
พอถึงเวลา1 ทุ่มเนี่ยนะครับตรงสะพานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการโชว์น้ำพุอยู่ตั้ง2 ชั่วโมงนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเขาเรียกกันว่าโซเซบิตนะครับก็จะมีพวกร้านอาหารร้านกาแฟ ร้านจักรยานนะฮะแล้วก็มีพวกศูนย์แสดงงานศิลปะแสดงสินค้าอะไรประเภทนี้นะฮะแล้วก็มีไอ้เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะเรือที่แบบเหมือนถีบเป็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่เป็ดนะมันจะเป็นกลมๆอะฮะ เดี๋ยวข้ามไปดูดีกว่านะครับไปตามมาครับ อาคารแรกนี่นะครับก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกคือเขาขายจักรยานนะฮะอาคารนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าสินค้าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับอนาคตจะขายอย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามาณวันนี้คือขายจักรยานด้านในนะครับเยอะมากราคาแพงด้วยนะฮะคงไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะไม่อนุญาตส่วนตรงนู้นฮะจะเป็นคาเฟ่นะครับ ก็จะมีพวก มีร้านอาหารนะฮะมีร้านกาแฟ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อนะครับเนี่ยเดินวนรอบอาคารเนี่ยฮะ ก็จะมีอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้เรือถีบที่บอกดีกว่านะฮะอยู่ตรงนู้นครับ
You make me move. You got it all inside of you.
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมนั่นจะเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นแบบมีวงมีไวน์ให้จิบนะฮะคือสายดริงก์เนี่ย ต้องอาคารนั้นเลยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าอาหารจะเน้นเป็นพวกอาหารทะเลหรือเปล่านะต้องลองเข้าไปดูเองนะครับ อันนี้ร้านกาแฟนะครับ ครั้งที่แล้วมาเราก็ลองเข้าไปทานดูแล้วก็อร่อยดีราคาก็ ไม่แพงมากนะฮะทานได้ เรือถีบที่ผมบอกนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาเปิดหรือเปล่านะแต่ว่ากติกาคือว่าเวลาที่คุณจะขึ้นที่เรือถีบนี้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องขึ้นไปทั้งหมด6คน นะฮะแล้วก็ช่วยกันถีบนะฮะโดยที่เขาจะมีกั้นพื้นที่ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูให้นะฮะคือห้ามออก นอกจากทุ่นที่เขาวางเอาไว้นะฮะก็ วันนี้ไม่รู้เปิดหรือเปล่าคือถ้าหากว่าคลื่นแรงๆนะฮะเขาจะไม่อนุญาต ให้ลงไปเล่นนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องเดินไปดูที่ตู้แดงๆนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเปิดหรือไม่เปิดนะครับ
You got it all.
เนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะครับเขาจะมีเวลา ว่าให้เล่นช่วงกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ผมก็แปลไม่ออกนะแต่ว่ามันจะมีแอปที่มันเป็นแปลภาษาได้คุณผู้ชมก็โหลดแอปมาแล้วก็ไปส่อง ดูก็จะเข้าใจว่าวันธรรมดาราคาเท่าไหร่ให้เล่นกี่โมงถึงกี่โมงเสาร์อาทิตย์ราคาเท่าไหร่ให้เล่นกี่โมงถึงกี่โมง
Yes, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
แล้วก็ตรงนู้นนะผมไม่แน่ใจเหมือนมันเป็นเวทีลอยน้ำใช่ไหมเป็นเวทีลอยน้ำนะครับเพราะว่ามีเก้าอี้ที่นั่งด้วยใช่ละเวทีลอยน้ำมีเก้าอี้ที่นั่งอยู่ตรงนั้น
คอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตเอาไว้แสดงคอนเสิร์ตนี่ไง
คอนเสิร์ตก็ได้มีงานอะไรมาจัดกิจกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะก็เขากำลังรอดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับไปมาผมเดินเพลินเหมือนกันนะตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะฮะ1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้พระอาทิตย์ตกเวลา 1:47 นี่นะครับ อีก47 นาทีพระอาทิตย์ตกแล้วนะฮะก็คนส่วนหนึ่งนะครับก็มาตรงนี้เพื่อรอถ่ายภาพตอนพระอาทิตย์ตกตรงนี้น่าจะสวยมากๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ อยู่ตรง ข้างริมน้ำเนี่ยเพื่อรอดูน้ำพุ น้ำพุจะเริ่มประมาณ ทุ่มครึ่งนะฮะ
Feel it to be true. And when you dance,
เลนจักรยานเนี่ยน่าอิจฉาปะล่ะดูดิสุดลูกหูลูกตาอีกเลนหนึ่งก็เอาไว้เดินฮะออกกำลังกาย
you got it all inside of you. Feel it to be true.
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือ
กองเชียร์
กองเชียร์น้ำพุนะฮะก็คือชาวเกาหลีเนี่ยตอนเย็นๆนะฮะเขาชอบที่จะมานั่งมาแล้วนะไง นี่ผมพูดอยู่ นี่คือวินาทีที่น้ำพุออกมาเลยนะครับนี่แหละฮะทุกคนเขาก็มารอชมน้ำพุกันนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้มันเป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะค่อยๆมืดลงไปเรื่อยๆนะฮะแสงสีตรงนี้มันก็จะเห็นชัดขึ้นนะฮะเป็นสีรุ้งเลยนะครับ และนี่นะครับคือบรรยากาศนะครับของน้ำพุเรนโบว์นะฮะที่สะพานบันโพนะครับเราอยู่ที่ริมแม่น้ำฮันนะฮะเป็นมุมที่พี่น้องชาวเกาหลีเนี่ยที่โซลนะครับเขาจะมากันตอนเย็นๆวันนี้มาเป็นวันหยุดนะฮะก็เลยมากันเยอะเป็นพิเศษเลยนะฮะเยอะจริงๆนะครับอากาศก็ดีด้วยตอนนี้แค่ประมาณ10 กว่าองศาเอง
จะเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้ จะคอยทำร้ายใจกันอีกนานถึงไหน
คุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะน้ำพุกำลังแสดงเลยนะครับสวยงามมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะฮะหมายถึงแสงนะแต่ว่าเวลาจริงเนี่ยมันคือ2 ทุ่มแล้วนะครับ คนเยอะมาก เนี่ยฮะ เห็นเป็นสีสันสวยงามเลยนะครับเป็นเรนโบว์น้ำพุเลยนะ สวยมากนะฮะที่สะพานบันโพนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะมองไปรอบๆนะฮะคนมาเต็มไปหมดเลย ริมแม่น้ำฮันแห่งนี้นะครับ แล้วคุณดูวิวไกลๆจะเห็นเป็นหอคอยนำซานนะฮะหอคอยโซลนี่แหละนะฮะ เขาเรียกอะไรนะโซลทาวเวอร์นะ สวยคุ้มค่าแห่งการรอคอยก็จะเล่นไปแล้วก็หยุดไปเป็นช่วงๆแล้วก็ ในแต่ละรอบเนี่ยการเล่นสีสันน้ำพุน่าจะเปลี่ยนไปนี่เล่นต่อแล้วนะฮะ สวยงามมากๆมีโอกาสก็มากันนะครับก็บอกไปแล้วว่าวิธีการมายังไงนะครับ
All inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้เตือนกันนะฮะเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะกับเที่ยวโง่ๆกับกอล์ฟเบญจพลสวัสดีครับ อันยอง
ขายดีมากเลยใช่ไหมพี่ก๊อฟขอถามหน่อย G88
มันขายดีก็ขายมา3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
ขายมา 3
3 ปีแล้ว
เหรอพี่
ปีแล้ว
เหรอ
แล้วเรากล้าพูดเพราะว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆไงคือผมมาเป็นกรรมพันธุ์ก็คือมันก็เริ่มร่วงเริ่มบางตั้งแต่ประมาณสัก30แบบไปละเนี่ยคุณพ่อ
อืม ดูรูปดูรูป
น่ะ
ก่อนแต่ของคุณพ่อก็เริ่มมาละเริ่ม
ไงแล้วไงต่อ
ใช่ของพ่อไปลึกเลยนี่แหละ
ไปละ
อ่าอ่า
เพราะนั่นคือของผมมันเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้ว
อ๋อ
ว้าย
ก่อนเหรอพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
คือเป็นขนาดนี้เลย
คือสมัยก่อนพี่แบบไปไกลเนาะ
มันหนักมากอันนั้นเนี่ยผมมีภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกนู้นมันเป็นภาพแบบทำไม่ใช่มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นจริงที่เราอยู่ได้มา3
ฮะ
ปีมันเป็นเพราะว่าคือลูกค้าพอใช้แล้วเขาส่งรีวิวของจริงเข้ามาครับ
ค่ะ
สุดท้ายพอคนเข้าไปดูรีวิวมาก็คือแบบมันคือของจริงอ่ะมันก็เลยเชื่อถือแล้วก็บอกต่อกันไปเอง
ฮะ ส่วนผสมหลักในนี้มีอะไรบ้างพี่ก๊อฟค่ะ
ก็สารสกัดธรรมชาติเลยหลักๆจากแอปเปิลเขียว
ฮะ
ตัวนี้สั่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จะมีพวกตัวโสมสกัดจากเกาหลี
ค่ะ
มีหอมแดงคือทั้งหมดที่มาผสมนะครับคือมันหลายตัวมากแต่ว่าเราโฟกัสไปที่รักษารากผม
ค่ะค่ะ ต้องใช้หยดเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับแล้วก็ทั่วแล้วก็
นี่ถูเหรอมา
อ๋อ
ให้มันซึมลงไปรากผมแค่นั้นเอง